จะเร่งไม่ขึ้น นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ เมื่อเราใช้ เครื่องตัดหญ้านะครับเราอย่าใช้ให้น้ำมันมันจนหมดถังนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้ มีอากาศ ถ้าน้ำมันหมดถัง น้ำมันหมดในถังนี้นะครับ เราใช้จนหมด มันก็จะมีอากาศเข้าไปในระบบนะครับจะทำให้ สตาร์ทยากมากนะครับ อย่างผมนี่ผมใช้จนหมด ผมลองใช้จนหมดดูนะครับ ตอนนี้คือสตาร์ทได้ครับแต่มันเร่งไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าข้างในมันไม่มีน้ำมันนะเราเอาน้ำมันไปเติมนะครับมันจะมีอากาศอยู่ในระบบนะครับ มันก็จะทำให้ช่วงที่มีอากาศ น้ำมันเข้าไม่ได้มันก็จะ เร่งไม่ขึ้นนะครับตอนนี้ผมจะเอาน้ำมันมาเติมนะ ผมจะไล่ดูนะครับ เทคนิคนะ โอเคนะครับ น้ำมันเติมแล้วก็จะ เอียงมันเล็กหน่อย เพื่อที่จะให้อากาศ ไล่อากาศออก นะครับ มาลองดูนะครับ มันจะติดไหมติดแล้วมันติดอยู่ แต่ว่ามัน จะเร่งไม่ขึ้น นะครับ ต้องรอให้มันเร่งขึ้น นี่ตรงแจ็คตรงนี้ด้วยครับ แจ็คตรงนี้นะครับตรงที่เป็น ไอ้นี่น้ำมันเขานี่ เร่งเลยนะครับ ทีนี้ผมจะไปล้างคาบู จะเร่งตัวนี้ครับ เวลาเราเร่งไปมันดับนะครับเพราะว่า มันมีอากาศ ในระบบมันนะครับ มันก็จะทำให้ ช่วงที่มีอากาศ มันก็จะไม่ น้ำมันก็จะไม่จ่ายเข้าก็เร่งไม่ขึ้นนะครับ เราจะต้องมาไล่น้ำมันไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆเร่งไปนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะให้น้ำมัน การไหลของน้ำมันให้มันไม่มีอากาศในระบบนะครับ มันก็จะใช้เวลานานหน่อยเหมือนกันครับ กว่าระบบน้ำมันกว่า พวก อากาศที่อยู่ในระบบ มันจะ ออกไปหมดนะครับ ผมมาไล่ดูนะครับ ก่อนอื่นก็ยกตัวนี้ขึ้นนะครับเพื่อนๆนะ อันนี้เขายกไอ้ตัวปิด อากาศนี่นะครับยกขึ้นเพื่อจะให้น้ำมันมันเข้าไปได้นะ ยกขึ้นสักพักหนึ่งแล้วก็ลงนะครับแล้วก็สตาร์ท เราจะเร่งไปเรื่อยๆ เร่งไปจนกว่าน้ำมัน ในระบบมัน จะได้แล้วนะครับเราถึงจะเร่งได้ครับ คือตอนนี้เรา จะเพิ่งไปเร่งนะครับเพื่อนๆ เราก็เร่งออกปล่อยเร่งปล่อยเร่งปล่อยคือถ้าเร่งแล้วมันก็ดับ นะครับ ให้ น้ำมันมัน circulate ได้เป็นปกตินะครับ ในวันนี้ อากาศก็เย็นด้วยนะครับก็จะมีส่วนด้วยนะครับ เราจะเร่งออกนะครับ เร่งไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ เรา เร่งไปเรื่อยๆนะครับ เร่งปล่อยเร่งปล่อยเร่งปล่อยนะครับเพื่อที่จะให้น้ำมันมัน ไป ไล่อากาศออกให้มัน circulate ได้ปกตินะครับการไหลปกตินะครับ ก็จะทำให้ เครื่องเรา ใช้งานได้ปกตินะครับแต่ก็ใช้เวลาเหมือนกันครับ แต่ผมแนะนำว่าไม่ควรใช้ให้หมดนะครับ มันก็ เสียเวลาในการที่เราจะมาตัด นะครับแทนที่เราจะสตาร์ท5 นาทีหรือ10 นาที ก็สามารถตัดหญ้าได้นะครับแต่นี่เราต้องมาไล่อากาศ เป็นครึ่งชั่วโมงนะครับ กว่า ไอ้น้ำมันมันจะ circulate หรือน้ำมันมันไหลให้มันเป็นปกติอากาศไม่มีในระบบนะครับ อีกอย่างก็คือวันนี้มันอากาศมันเย็นด้วยนะครับก็อาจมีส่วนทำให้ เครื่องมันเย็น น้ำมันมันไม่ ไหลไม่มันมีอากาศในระบบด้วยนะครับ ครับ ก็เป็นเทคนิคดีๆที่เอานำมาฝากเพื่อนๆที่ ตัดหญ้านะครับถ้าเกิดว่า เราใช้น้ำมันอย่าใช้ให้หมดนะครับอย่าให้หมดถัง คืออย่างน้อยก็ให้มันมี ค้างไว้สำหรับที่จะ อย่าให้อากาศเข้านะครับ มันก็จะสตาร์ทติดยากนะครับ อย่างที่ของผมเนี่ยนะครับ สำหรับคลิปนี้คงมีสาระ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้เครื่องตัดหญ้าอยู่นะครับถ้ามันเป็นอาการแบบนี้การใช้น้ำมันจนหมด เป็นอาการแบบนี้ก็ค่อยๆไล่ไปนะครับ ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมจะ มาตัดหญ้าตรงนี้นะครับ